สวัสดีครับ ผมเชฟกิ๊กกมลชอบดีงามนะครับผู้ชนะจากรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย และหนึ่งในผู้เข้าร่วมแข่งขันจากรายการ Top Chef Thailand Season 1นะครับเจ้าของร้านอาหารเลิศทิพย์และเผ็ดมาร์คสำหรับในวันนี้นะครับเชฟอยากนำเสนอนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้จาก Seagull นะครับขนาด 6 ลิตรนะฮะสรรสร้างเมนูได้แบบเชฟมืออาชีพนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับยังมี 10 โปรแกรมอัจฉริยะนะครับไม่ว่าคุณจะต้องการต้มผัดตุ๋นหรือหุงข้าวนะครับก็สามารถทำได้ในหม้อเดียวครับ สำหรับเมนูนี้นะครับข้าวผัด 8 เซียนนะครับเราจะใช้ 2 โปรแกรมด้วยกันนะครับกับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้านะครับแบบตั้งโปรแกรมได้นะครับกับโปรแกรมหุงข้าวและโปรแกรมผัดครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการหุงข้าวก่อนนะครับเทข้าวสารลงไปนะครับ หลังจากนั้นเติมน้ำปกติครับผมปิดฝานะครับดันไปที่อัดแรงดันนะครับหมุนโปรแกรมไปที่ข้าวกดเพียงปุ่มเดียวนะครับคุณก็จะได้ข้าวออกมาหุงขึ้นหม้อนะครับหอมน่ารับประทานเลยครับ ตอนนี้ข้าวของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะครับมาเปิดกันดูนะครับโอ้โหต้องบอกว่าขึ้นหม้อนะครับข้าวเรียงเม็ดสวยงามเลยนะครับพอเราได้ข้าวสวยที่สวยแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะตักข้าวแล้วนำไปพักทิ้งไว้ครับตอนนี้เราจะเริ่มทำข้าวผัด8เซียนกันแล้วนะครับหมุนไปที่โปรแกรมผัดครับผมกดปุ่มเดียวนั่นเองครับรอให้เขาอุ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วเราเติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับพอหม้อเราเริ่มร้อนได้ที่แล้วนะครับเราจะเริ่มใส่ที่เบคอนก่อนนะครับใส่เบคอนลงไปผัดนะครับผัดเบคอนนะครับให้เหลืองหอมนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะตามด้วยเห็ดหอมแห้งหั่นเต๋าผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวตามด้วยกุนเชียงหั่นเต๋าครับตอนนี้พอทุกอย่างนะครับเริ่มเป็นสีนะครับดูเป็นสีน้ำตาลสวยงามขึ้นนะครับเราจะตามด้วยแครอทหั่นเต๋าเช่นเดียวกันครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับโอ้โหผัดสนุกจริงๆเลยนะครับเพราะว่าหม้อใบนี้นะครับเคลือบนอนสติ๊กอย่างดีนะครับแบบไม่ติดหม้อเลยครับตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับข้าวผัด8เซียนจะขาดข้าวไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ข้าวเราพักทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับที่หุงจากหม้อนี้นะครับใส่ข้าวลงไป ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับต้องบอกว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับเคลือบนอนสติ๊กอย่างดีนะครับแล้วก็ทำความสะอาดง่ายไม่ติดหม้อเลยนะครับตอนนี้จริงๆแล้วนะครับให้น้องๆหนูๆนะครับหรือว่าลูกๆหลานๆนะครับมาผัดกันด้วยนะครับก็สนุกดีนะครับเพราะว่าไม่มีเปลวไฟนะครับจึงทำให้ผัดได้อย่างปลอดภัยเลยนะครับ พอผัดไปสักครู่หนึ่งนะครับข้าวเริ่มเข้ากันดีแล้วนะครับเราจะเริ่มทำการปรุงรสกันนะครับใส่พริกไทยขาวลงไปเล็กน้อยนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายซอสปรุงรสครับซีอิ๊วขาวครับเสียงฉู่ฉาดน่ารับประทานนะครับเราคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ สังเกตได้เลยนะครับเมื่อเรานำซอสลงไปใส่นะครับหม้อใบนี้ไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าเคลือบนอนสติ๊กอย่างดีครับขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อข้าวเข้ากันดีแล้วนะครับเริ่มจากธัญพืชนะครับแปะก๊วยถั่วแดงนะครับเผือกต้มสุกนะครับข้าวโพดหวานและถั่วลันเตาครับผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับบอกเลยนะครับว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับข้าวไม่ติดหม้อเลยสักเม็ดนะครับสังเกตดูได้นะครับแน่เวลาเกลี่ยมาปุ๊บโอ้โห ไม่ติดจริงๆครับเมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับสุดท้ายเราตามด้วยแมคคาเดเมียนัทลงไปนะครับเล็กน้อยผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับข้าวผัด8เซียนของเราโอ้โหต้องบอกเลยว่าสีสันดูดีน่ารับประทานมากๆครับพอเราผัดเสร็จแล้วนะครับข้าวผัดของเราได้ที่นะครับเราก็ยกเลิกโปรแกรมนะครับเพียงกดปุ่มกลางค้างไว้2วินาทีเท่านั้นครับอันนี้เราจะตักสำหรับเสิร์ฟแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับทำง่ายปลอดภัยนะครับเสร็จแล้วนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสีสันดูน่ารับประทานมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับหม้อใบนี้นะครับทำความสะอาดง่ายนะครับเพียงยกออกมานะครับและล้างทำความสะอาดได้เลยนะครับเพราะว่าเคลือบนอนสติ๊กอย่างดีนะครับรับรองไม่ติดหม้อแน่นอนครับโอ้โหต้องบอกว่าน่ารับประทานจริงๆเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวผัด8เซียนของเรานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ใบนี้นะครับจาก Seagull เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆเลยนะครับเพราะว่าปลอดภัยนะครับทำความสะอาดง่ายสำหรับใครที่อยู่คอนโดนะครับก็เหมาะเลยนะครับเพราะว่าหม้อใบนี้นะครับมีหลากหลายโปรแกรมให้ใช้นะครับถึง10โปรแกรมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวนะครับนึ่งทำซุปสตูต่างๆนะครับรวมไปถึงซูวีด้วยนะครับต้องบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันครบถ้วนจริงๆนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้จาก Seagull ต้องรีบจับจองกันเลยครับต้องบอกว่าอัจฉริยะมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีถึง10โปรแกรมนะครับที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับและที่สำคัญนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับเพียงเปิดฝานะครับ ออกมาแบบนี้แล้วด้านในนะครับบอกเลยว่าเคลือบนอนสติ๊กนะครับที่มีความหนานะครับทำความสะอาดง่ายผัดยังไงก็ไม่ติดหม้ออย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่ห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับโดยปกติแล้วนะครับหม้ออัดแรงดันทั่วไปนะฮะบอกว่าเวลาไอ้น้ำขึ้นมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารุนแรงมากเลยแต่สำหรับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่านุ่มนวลสุดๆเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับสำหรับใครที่ทำอาหารไว้นะครับอยากจะอุ่นอาหารเป็นเวลานานเครื่องนี้ก็ยังสามารถอุ่นอาหารได้นานถึง24ชั่วโมงพร้อมเสิร์ฟร้อนๆให้กับคนที่คุณรักเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าเครื่องนี้นะครับยังมีระบบอัจฉริยะนะครับเป็นระบบดิจิทัลนะครับที่สามารถควบคุมเวลาและอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำจริงๆเลยนะครับสามารถตั้งอุณหภูมินะครับปรับเปลี่ยนไปตั้งแต่1ถึง160 องศาเซลเซียสนะครับหรือว่าเวลานะครับตั้งแต่1นาทีถึง24ชั่วโมงเลยครับสำหรับการทำอาหารนะครับในประเภทของการตุ๋นต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นเนื้อสัตว์ชิ้นใหญ่ๆนะครับหรือว่าต้องการตุ๋นเป็นเวลานานๆเพื่อให้เนื้อสัตว์เปื่อยยุ่ยแล้วก็ละลายนะครับสำหรับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าทำให้เนื้อสัตว์ของคุณนะครับสุกเร็วขึ้น3เท่านะครับประหยัดเวลานะครับเมื่อเทียบกับหม้อทั่วๆไปครับสำหรับใครที่อยากจะทำอาหารแบบง่ายๆนะครับสรรสร้างเมนูได้แบบเชฟมืออาชีพนะครับต้องรีบจับจองเครื่องนี้เลยนะครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้จาก Seagull นะครับขนาด6 ลิตรนะฮะ